สวยเหมือนแอฟทักษอรที่สุด
เหรอ
คนอันนี้ต้องให้พี่แอฟประมูลแล้วล่ะ
แล้ววันนี้ชุดหนูเป็นไงบ้าง
ที่สุด ที่สุด สวยจด จรดหมดจดตั้งแต่ผมจรดเท้า
คือตอนแรกหนูเดินมาหนูคิดตลอดเลยว่าเฮ้ยพอเทศกาลไพมันคนแม่งแต่งตัวกันเวอร์ดีเนาะ
แต่หนูไม่ได้แต่งตัวเป็นไพมันวันนี้
หนูคิดไปคิดมาหนูรู้สึกว่าหนูเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยอะ
หนูแต่งตัวเป็นแบบว่าสัตว์สงวนวันนี้
อะไรอะ
อ่ะดูนะนี่คือ
แม่ไฟนาวกูตู
ญาติฝ่ายพ่อ อันนี้ขนทั้งหมดนี่คือขนฝ่ายแม่แล้วถุงน่องที่มีขนนี่คือฝ่ายใคร
อากง
อากงและขนทางนี้คือ
อาม่า
อาม่าและขนตรงนี้คือ
อาอึม
ที่สำคัญคือ
อะไร
ผมปอยหวานสวยมากวันนี้
วันนี้ผมใครทำให้หนูรู้ป่ะ
ใครทำ
ช่างพี่แอลทักษะออนพี่เปิ้ล
โอ้ สวยเหมือนแอฟทักษอรที่สุดอันนี้พูดได้เลยว่าหัวจะหลดเท้าหัวจะหลดเท้าคือสวย ยอม ยอม
อ้าวแม่
อ้าว คน
ประมูลเหรอ
อันนี้ต้องให้พี่แอฟประมูลแล้วล่ะ